ชวนชิม ชวนใช้กับ อี พี พี
พูดถึงอาหารตามสั่งนะคุณผู้ชมเปิดรายการมานี่นะครับใครๆก็ชอบกินอยู่แล้วเพราะมันราคาถูกแต่จะหาที่มันอร่อยสมราคาแล้วก็กินเป็นขาประจำนี่ต้องหาลำบากเหมือนกันนะแต่วันนี้มีร้านนี้แนะนำนะครับเขาครองใจเด็กมอเกษตรเลยร้านพี่กรณ์ของเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ติอ้วนครับ
ร้านนี้ชื่อว่า
พี่กรณ์มอเกษตรครับ
พี่กรณ์มอเกษตรเปิดมาแล้วกี่ปี
หกปีครับ
หกปีเขาบอกว่าคุณเป็นอดีตผู้ช่วยเชฟเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วทำไมมาเปิดอาหารตามสั่ง
ก็ตอนผมเด็กๆก็มาเนี่ยเด็กเด็กตามมหาลัยผมอยากกินของดีๆบ้างพี่ติในราคาที่มันไม่แพง
อ๋อ
ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าร้านมันแน่นคนมันเยอะเนี่ยนักศึกษาบางคนก็อยู่หอพักสั่งไปกินได้ไหม
ได้ครับพี่ติอ้วนครับ
คนธรรมดาก็สั่งไปได้เหมือนกัน
สั่งได้ทุกคนครับ
อ๋อมีไปส่งให้
มีไลน์แมนไปส่งให้ครับ
อ๋อแล้วใส่ภาชนะอะไรครับ
ก็เป็นกล่องอาหารมีฝาปิดสนิทนะครับ สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ครับ
โอ้โหดีมากเลยแหมใช้บรรจุภัณฑ์ที่ดีมากถ้างั้นเดี๋ยวนี้อยากเป็นนักศึกษาเดี๋ยวลองสั่งสักสามสี่อย่างกลับบ้านดีกว่า
ได้ครับยินดีครับ
เพราะว่าร้านคุณนี่โอ้โหมารอคิวอีกเพียบแล้วคนเยอะมากครับคุณผู้ชม มาลองมาชิมกันได้สั่งไปทานที่บ้านก็ได้ตามสั่งขั้นเทพนะครับชื่อร้านว่า
พี่กรณ์มอเกษตรบางเขนนะครับ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ซอยงามวงวาน ห้าสิบสี่ แยก ห้า ครับ
อ่าเปิดกี่โมงครับ
เปิด สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ
หยุดทุกวัน
ทุกวันอาทิตย์ครับพี่ติอ้วนครับ
ทุกวันอาทิตย์นะครับวันนี้เราก็มีกล่องอาหารจาก อี พี พี ครับสะอาดสะดวกใช้เพิ่มมูลค่ามอบไปใช้หนึ่งชุดด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
อี พี พี บรรจุภัณฑ์ที่ใส่ใจคุณ